เอาละครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกับวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีกันอีกครั้งนะครับ หลังจากทำแบบทดสอบท้ายหน่วยที่ 3 ไปแล้วเนี่ยจะได้คะแนนห้องถูกไหมวันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยที่ 4 กันนะครับนักเรียนจะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมครูพูดเร็วนะครับ เพราะว่าครูจะทำ challenge กับตัวเองว่า วันนี้นะครับครูจะทำเนื้อหาการสอนได้ไม่เกิน 10 นาทีหรือเปล่า ปกติเนี่ยครูจะทำถึง 15-20 นาทีใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หน่วยที่ 4 จะเรียนกัน 2 สัปดาห์จบ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนะครับ หลักๆก็คือกระบวนการนะครับของการใช้เทคโนโลยีในการมาแก้ไขปัญหาในชุมชน ไปเริ่มกันเลยนี่ครับเขาเรียกว่ากระบวนการเชิงวิศวกรรมนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องเข้าใจสนใจเนื้อหารายละเอียดจุดประสงค์มากมายครับ ดูหัวข้อพอนะครับ เราเอากระบวนการเหล่านี้มาแก้ไขปัญหาในชุมชนที่มีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องสำรวจกันก่อนถูกไหมก็เวลาเราสำรวจเนี่ยครับเราก็ต้องมาเลือกวิธีการหรือว่าออกแบบให้มันเหมาะสมกับปัญหานั่นเองเนี่ยหลักๆคือต้องอย่างเงี้ยต้องหาปัญหาเลือกวิธีการนะครับดูตัวอย่างนะตัวอย่างนะครับกระบวนการแก้ออกแบบเชิงวิศวกรรมกับการแก้ไขปัญหาในชุมชนเขาบอกว่ามันมีชุมชนหนึ่งมีวัด ซึ่งในวัดเขาจะมีโรงทาน เราให้ชื่อว่าวัดขอกับโรงทานขอแล้วกันนะครับเป็นวัดที่ห่างไกลความเจริญมากเลย หลังจากหน้าแล้งเนี่ยเริ่มมีชาวบ้านเข้ามาใช้บริการโรงทานโรงทานก็คือมีของกินของอะไรเงี้ยสามารถใครเดือดร้อนมาขอทานได้นะครับทำให้เกิดปัญหาในโรงทานเนี่ยเราทราบปัญหาว่าโรงทานเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วเมื่อมันมีชาวบ้านเยอะขึ้น ตอนแรกเนี่ยตอนไม่มีชาวบ้านเยอะเนี่ยมันก็จัดการบริหารจัดการง่ายอยู่ใช่ไหมพอมันมีความเดือดร้อนมากชาวบ้านเยอะขึ้นนะครับเริ่มโรงทานก็เริ่มมีปัญหา เราเป็นนักพัฒนาชุมชน เราได้รับบทบาทนะเป็นนักพัฒนาชุมชน ต้องเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาในโรงทานแห่งนี้นะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับซึ่งเราจะมีขั้นตอนการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะทำงานไปพร้อมๆกันเลยนะ ขั้นตอนแรกครับ ขั้นตอนของการระบุปัญหาครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า problem identification นะครับ identification ก็คือการยืนยันตัวตนนั่นแหละนะครับเขาใช้วิธีการสำรวจโดยการดูนะฮะนะครับแป๊บนะฮะเอาไฮไลท์กันหมดปากกาไฮไลท์ในสีที่เราคุ้นเคยนี่ก็จะเป็นสีออกเหลืองๆเขียวๆถูกไหมหาก่อนสีออกเหลืองออกเขียวนี่แหละสีคุ้นเคยนะครับไฮไลท์ปืดได้เลยไหมแน่การสำรวจโดยวิธีการสัมภาษณ์และสังเกตเห็นไหมเขาใช้2วิธีร่วมกันนะครับนั่นเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีสัมภาษณ์อย่างเดียวสังเกตอย่างเดียวทำแบบสอบถามอย่างเดียวเราใช้เอาที่เราถนัดเหมาะกับงานของเรานะครับ1ครับเขาสำรวจมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาอันดับแรกเลยที่เกิดขึ้นนะครับทำให้มีปัญหาคือ สีแดง จำนวนของอาสาสมัครที่มาช่วยโรงทานเห็นไหมจะสังเกตเห็นว่าอาสาสมัครมีเพียง1ใน4ครับ แต่ว่างานมีทั้งหมด3ใน4มันไม่ balance กันถูกไหม2ครับ ปัญหาอุปกรณ์และการทำอาหารในโรงทานครับแน่นอนครับเมื่อคนต้องการเยอะขึ้นอุปกรณ์มันจะไปพอได้ยังไงใช่ไหมฮะและ3ครับปัญหาเรื่องของความสะอาด อันนี้ไม่ได้อยู่ที่จำนวนนะอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับแต่จำนวนก็มีผลบ้างนะครับคือยิ่งมีคนเยอะยิ่งมีขยะเยอะและยิ่งจัดการบริหารไม่ดีอีกเนี่ยทำให้ขยะล้นโรงทานนั่นเองนะครับ ข้อ6ไม่ใช่ข้อ6หน้าที่6หน้าต่อไป ทีนี้เขามีการเมื่อเรารู้แล้วว่าปัญหาเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยแต่เราจะแก้ไขปัญหาไหนก่อนล่ะเราต้องนี่ครับ การพิจารณา นะเพื่อเรียงลำดับความสำคัญของปัญหาครับ นะจัดลำดับความสำคัญของปัญหา โดยเวลาเขาจัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าเอ้ยอันนี้นะสำคัญไว้เอาไว้บนด้วยหรือไว้ล่างแล้วกัน1 2 3เขาก็อย่างนั้นมันก็ได้แหละแต่มันจะไม่มีหลักการไม่มีวิธีการไม่มีหลักฐานอ้างอิงนะครับ ทีนี้ เขาก็ต้องมีการแบ่งน้ำหนักคะแนนครับ ค่าน้ำหนักคะแนนนะ1ครับ ขนาดของปัญหา ให้5คะแนนครับดูนะขนาด5คะแนนนะความรุนแรง และความเร่งด่วน มีน้ำหนัก3คะแนนครับ ความยากง่ายในการแก้ไข4คะแนนครับ ความสนใจของคนในชุมชน4คะแนนครับ ก็คือมีเกณฑ์ในการให้คะแนนน้ำหนักของปัญหาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับวิธีการคือ เอาปัญหาเนี่ยมาคูณกับคะแนน นะครับเมื่อคูณกันแล้วแต่ละช้อยเอามาบวกกันเอาคะแนนรวมนั้นมาจัดลำดับครับดูนะครับ ปัญหาแรกที่เราสำรวจเจอคือจำนวนอาสาสมัครไม่เพียงพอใช่ไหมข้อ1นะครับ ขนาดของปัญหา4ครับความรุนแรงให้3ครับความง่ายให้2ครับเพราะอาจจะแค่ไปหาคนเพิ่มนะครับความสนใจ4ครับคะแนนรวม53คะแนน นะครับปัญหาที่2ปัญหาอุปกรณ์ครับ โอ้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะอุปกรณ์ให้คะแนน5นะครับความรุนแรง3ความยากง่าย3คนสนใจ5เหมือนกันครับ คะแนนรวม66จะอยู่ในระดับที่1เนาะแล้วก็ความสะอาดครับก็เนี่ยแหละก็คือเรามาจัดลำดับซะซึ่งเกณฑ์ตรงนี้ครูบอกไว้เลยว่า นักเรียนสามารถกำหนดเกณฑ์ได้นะครับว่าเฮ้ยปัญหาแต่ละคนชุมชนแต่ละคนมันอาจจะมีเกณฑ์ในการให้คะแนนน้ำหนักแต่ละคนต่างกันนะครับเมื่อเราเอามาหยั่งคะแนนมีหลักฐานแล้วนะครับคะแนนแต่ละคะแนนแน่นอนว่าอันดับ1ต้องแก้ไขก่อนครับรองมันก็จะเป็น2และ3นะครับ ต่อไป เมื่อจัดลำดับความสำคัญเสร็จแล้วเห็นไหมเขาก็จะ เลือกว่าอ๋อปัญหาที่สำคัญที่สุดเนี่ยคืออุปกรณ์ไม่มีนะครับไม่มีอุปกรณ์ในโรงทานมีถึง66คะแนนเลยอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับต่อไปครับ ระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไขซึ่งของเราคืออะไรอุปกรณ์ใช่ไหม ทีนี้อุปกรณ์มันมีอะไรบ้างล่ะมันโอ้อุปกรณ์มันก็กว้างเนาะตะหลิวกระทะเตานะครับมีหลายอย่างเลยซึ่งในตัวอย่างนี้เขาเรียกว่า ปัญหาการใช้เตาในการทำอาหารครับเอ๊ะเตาเนี่ยมันมีปัญหามากเลยมันพอไม่พอมันเป็นยังไงนะ ไปดูเจาะลึกกันครับนะ โดยครูท่านเรียนทำแบบฝึกหัดนะซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับในของนักเรียนนักเรียนก็จะไปทำเป็นแบบฝึกหัดของตัวเองนะก็คิดปัญหาในชุมชนของเรามาเองนะครับ ดูครับแน่ให้นักเรียนสำรวจปัญหาที่พบในชุมชนนะครับโดยระบุปัญหาและรายละเอียดต่างๆอย่าเพิ่งงงนะไม่ยากเลยมี3หัวข้อย่อยนะครับหัวข้อที่1ครับสรุปปัญหาที่เกิดขึ้นมาซะ1นะขยะมูลฝอย2น้ำเน่าเสีย3ขาดแคลนไฟฟ้านะครับ2จัดลำดับครับ จัดลำดับครับก็นี่แหละเอามาทำตารางอย่างนี้แหละนักเรียนก็ให้เกณฑ์ตามครูเลยก็ได้แล้วก็ให้คะแนนมานะครับพอคะแนนเสร็จแล้วก็รวมแล้วก็จัดลำดับนะครับของนักเรียนอาจจะเป็นปัญหาอากาศปัญหาไฟฟ้าดับบ่อยปัญหาน้ำประปาไม่สะอาดก็ได้นะครับ3ครับหัวข้อที่3ครับเลือกปัญหาที่ต้องการแก้ไขครับซึ่งเมื่อมันดูคะแนนเนี่ยปัญหาข้อ3นักเรียนต้องเอาลำดับที่1มาแก้เนาะต่อไปครับระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไขครับการเลือกปัญหาแล้วเนี่ยน้ำเน่าเสียทีนี้ลองไปดูในน้ำเน่าเสียเนี่ยมันเน่าเสียเพราะอะไรบ้างคือเจาะลึกลงไปอีกก็บอกว่าอ๋อนี่นะนอกจากปัญหาน้ำเน่าเสียแล้วเนี่ยในน้ำเนี่ยมันยังมียุงลายด้วยก็คือลงลึกลงไปในปัญหาน้ำเน่าเสียอีกทีนึงครับ นะสมมุติว่าของเราเลือกปัญหาว่าอากาศเนี่ยไม่ดีอากาศไม่บริสุทธิ์แล้วก็ไปเจาะว่าอ๋อไม่บริสุทธิ์เพราะอะไรเพราะควันไฟเผาขยะหรือเพราะ PM 2.5 หรือเพราะอยู่ใกล้โรงงานอย่างเงี้ยนะ นี่คือแบบฝึกหัดที่1ที่เรียนต้องทำนะครับคะแนนที่จะมีให้นะครับอันนี้10คะแนนนะครับ10คะแนนทำใส่สมุดและถ่ายรูปส่งมานะครับเดี๋ยวรูปภาพตัวอย่างแบบฝึกหัดครูจะแยกออกไปไว้ในคลาสรูมอีกอันหนึ่งนะครับเวลานักเรียนดูตอนทำจะได้ไม่งงนะครับ ต่อไป วันนี้มี2แบบฝึกหัดนะ เมื่อรวบรวมข้อมูลได้แล้วเรารู้แล้วว่าอ๋อเราจะแก้ไขปัญหาที่นี้นะมันมีคะแนนเยอะสุดโดยเจาะลึกลงไปว่าเราแก้ไขปัญหาไหนก่อน ข้อ2ครับเราต้องรวบรวมแนวคิดหรือว่าความรู้วิธีการครับ อย่างยกอย่างง่ายๆนะสมมุติว่า เราอยากจะบำบัดน้ำเน่าเสียเราก็ต้องไปถามผู้รู้เกี่ยวกับคนที่เขาเรียนจบทางด้านของน้ำใช่ไหมรู้ว่าโอ้น้ำเป็น H2O นะน้ำเน่าเสียเพราะในน้ำเนี่ยมันมีสารเคมีมีสารพิษมีออกซิเจนน้อยอย่างเงี้ยครับคือเราต้องหาแหล่งอ้างอิงหาความรู้มาถ้าไม่ถามผู้รู้ Google สิครับแต่ว่าก็ต้องดูเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ถูกไหมครับในที่นี้ครูจะยกตัวอย่างครูจะอธิบายตัวอย่างของเขาก่อนนะ ปัญหาของเขาคือเตาถ่านเหมือนเดิมครับเตาถ่านมีปัญหาอะไรบ้างล่ะ หนึ่งเลยคือเรื่องของการขนย้ายครับปัญหาเตาถ่านเนี่ยมันทำมาจากดินเผานะครับทำให้มีน้ำหนักมากเวลาขนย้ายทีเนี่ยก็จะลำบากนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มาช่วยงานในวัดในครัวเนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาในการจัดเก็บเคลื่อนย้าย ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาครับเจ็บหลังเจ็บไหล่หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อันนี้เขาก็เริ่มวิเคราะห์นะก็เกริ่นไปนะครับลองฟังไปก่อนนะครับ ต่อมาครับเรื่องของความชื้นผลต่อประสิทธิภาพครับนอกจากตัวเตาถ่านเนี่ยที่มันจะทำให้เคลื่อนย้ายยากแล้วเนี่ยถึงเวลาเอาใช้งานจริงครับประสิทธิภาพการใช้งานอาจจะยังต่ำอีกเช่น วันนี้ถ่านมันชื้นว่ะ หรือวันนี้อากาศฝนตกความชื้นสัมผัสเยอะว่ะจุดไฟไม่ค่อยติดเลยพอจุดติดควันมันก็เยอะอย่างเงี้ยนะครับต่อมาครับการเติมฟืนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถูกไหมเวลา กระทะมันร้อนแล้วเนี่ยเวลาจะยกกระทะมาเพื่อเติมฟืนมันก็ต้องมีอุปกรณ์ยุ่งยากนะครับ4ครับปัญหาที่4ครับบางครั้งเนี่ยควันมันเกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ครับการเผาขอเกร็ดนิดนึงนะการเผาไหม้ที่สมบูรณ์จะไม่มีควันนะครับหรือมีก็น้อยมากๆยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนรถยนต์นะนักเรียนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อ่ะถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่มีควันนะมันมีเสียงอย่างเดียวถูกไหมแต่จะมีไอออกมาเช่นก๊าซและคาร์บอนไดออกไซด์ครับแต่สิ่งที่ถ้ารถเผาไหม้ไม่สมบูรณ์จะเป็นควันสีขาวนั่นแหละครับหรือดำก็แล้วแต่นะซึ่งมันจะเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ข้อ5ครับถ่านเนี่ยนะมันมีอายุการใช้เตาถ่านเนี่ยมันมีการใช้งานที่สั้นนะครับ6เดือนถึง1ปียกตัวอย่างง่ายๆนะครับเตาถ่านที่บ้านคุณโอ้เวลาใช้ไปใช้มาเนี่ยครับ มันก็อาจจะมีแบบแตกร่อนหลุดนะเพราะมันโดนความร้อนสูงๆนะครับ อ่ะต่อไปแบบฝึกหัดที่2ครับง่ายเหมือนกันง่ายกว่าแบบฝึกหัดแรกอีกนะครับก็นักเรียนรวบรวมข้อมูลแนวคิดนะครับเกี่ยวกับปัญหาจากนั้นบันทึกลงในตารางอย่างในตัวอย่างที่1ครูยกตัวอย่างเรื่องสภาพอากาศในชุมชนเนาะสมมตินักเรียนเอาเรื่องสภาพอากาศเป็นหลักนะครับ ดูเลยอ่ะ1ครับวิธีทำให้อากาศบริสุทธิ์นะครับ2อาจจะเป็นไป search มาต้นไม้ ที่ ฟอกอากาศได้ดีนะครับ3การลดการปล่อยมลภาวะ4เครื่องฟอกอากาศอย่างเงี้ย แค่นั้นเองคือไปค้นหาแนวคิดที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเราอ่ะเกี่ยวกับปัญหาของเรานะครับแล้วก็อันนี้ก็อาจจะใส่แหล่งข้อมูลนะเช่นสมมุติ Facebook กรมควบคุมมลพิษอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นเว็บนอกเว็บอะไรก็ได้นะครับวันนี้นะครับสัปดาห์นี้มีเท่านี้เลยทวนอีกครั้งเนาะก็คือ1นะครับมันเป็นวิธีการว่า เลือกปัญหาครับสำรวจปัญหาก่อนแล้วก็สำรวจเอาแล้วก็จากนั้นเอามาใส่ตารางครับสร้างตารางขึ้นมาแล้วก็ให้คะแนนน้ำหนักกับมันว่าเฮ้ยปัญหาไหนเร่งด่วนปัญหาไหนหนักกว่าจะต้องมีคะแนนที่เยอะแล้วก็เริ่มแก้ก่อนนะครับ การชั่งคะแนนเนาะเป็นแบบฝึกหัดที่1นะครับต่อมาแบบที่2ครับเมื่อเรารู้แล้วปัญหาเราคืออะไรเราต้องไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็ถือว่าคำค้นหาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับแนวคิดในการแก้ไขปัญหานะ แล้วก็เอามาใส่ตรงฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวาจะเป็นแหล่งที่มาแหล่งอ้างอิงนะครับก็สำหรับวันนี้นักเรียนไม่ต้องจดเลคเชอร์นะทำแบบฝึกหัด2แบบฝึกหัดใส่สมุดแล้วส่งใน Classroom เหมือนเดิมนะครับและสุดท้ายครับเรามาสรุปกันว่าครูใช้เวลาไป12นาทีนะครับก็ถือว่าเร็วกว่าปกตินะครับ